สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ ของ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ แล้วก็เป็นคลิปที่ สาม ของวันนี้ เราเจอกันมืดๆเลยนะคะ ทุ่มกว่าๆนะคะ อ่า สำหรับแนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเรียงตามนั้นหรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะทุกแนวทางในหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของผังเลขเด็ดนะ แนวทางของลาภผลพูนทวีโดยศิลปเนื่อง แนวทางของเลขเด่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ แนวทางของอ่าเลขวิ่งสายทหาร แนวทางของนิตยสารขวัญใจเรือไว แนวทางของเฮียนัน แนวทางของแอดสุนทรอัคนิถินนะคะ แนวทางของนางฟ้าน้อยจากกันรอยซึ่งเป็นแนวทางล่างนะคะ แนวทางเลขพิเศษและปิดท้ายที่แนวทางเลขดับบนอาจารย์ประโชตินะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของผังเลขเด็ดสำหรับที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าแนวทางเลขเด่นเก้านะคะ แล้วก็ได้อ่าเก้าหกสองตัวบนตรงๆนะคะ เด่นหนึ่งก็เข้านะ แต่ไปอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะอ่าแล้วสำหรับในงวดนี้นะ แอดได้มาแบ่งปันก็ให้มาเด่นอยู่ที่ ศูนย์ หก สอง แล้วก็ แปด นะ เด่น ศูนย์ ให้ สอง ตัวมานะคะ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะคะ เด่น สอง ก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า นะ เด่น แปด ก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็เด่น หก ก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด แล้วก็ หก เก้า นะ งวดนี้จะเข้าอีกไหม เราก็ลุ้นกันนะคะ ผังเลขเด็ดนะ เรามาต่อที่แนวทางของลาภผลพูนทวีโดยศิลปเนื่องนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วนั้นก็เข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่น หนึ่ง กับ เก้า นะคะ ใช่ไหม หนึ่ง เข้าหลักร้อยบนนะคะ แล้วก็เลขเก้านั้นไปอยู่ที่หลัก สิบ บนนะคะ สำหรับในงวดนี้ก็ได้มาแบ่งปัน งวดนี้ให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ แปด เด่น สาม ตัวเหมือนเดิมนะคะ ให้ สอง ตัวมาก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า แปด สอง แปด สี่ แล้วก็ แปด เก้า เนาะ งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าลาภผลผลทวีโดยเสือพเนอร์จะเข้าที่เป็นเลขเด่นหรือเลขสองตัวด้วยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด็ดนะ เลขเด่นซึ่งสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับผู้ที่เรานั้นเข้าใช่ไหมมีเข้าเลขห้านะห้าไปอยู่ที่หลักสิบล่างสำหรับในงวดนี้นะคะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ให้มาเด่นอยู่ที่ศูนย์กับแปด สำหรับแนวทางที่เป็นชุดสองตัวสามตัวยังไม่ได้มานะคะถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกแน่นอนนะคะแล้วก็จะขึ้นหน้าปกมาให้ด้วยเราดูเลขเด่นไปก่อนนะอืม เรามาต่อที่แนวทางของเลขวิ่งสายทหาร สำหรับคุณแล้วแอดลงให้อยู่ใช่ไหมก็เข้าแนวทางเลขวิ่งหนึ่งบนใช่ไหมคะหนึ่งไปอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันก็ให้วิ่งสายทหารอยู่ที่สี่นะคะสี่สิบห้าล้าน มาแน่อ่างวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าสี่จะมาไหมนะคะแล้วจะมาหลักไหน เรามาต่อที่แนวทางของนิสานขวัญใจระไวนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะเจ้านี่แอดไม่ลงให้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่นำมาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับในงวดนี้นิสานขวัญใจระไวให้มาแนวทางก็จะมีสามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะซึ่งแนวทางก็มีแปดหางเหมือนเดิมอ่ะงวดนี้จะเข้าหางไหนอ่ะรักลุ้นกันนะคะนิสานขวัญใจระไวนะ เรามาต่อที่ทางของเฮียนันต้องบอกว่าที่แล้วนั้นหลุดนะคะ สำหรับในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมเลยเป็นแนวทางชุดสามตัวสองตัวนะคะชุดสามตัวก็จะมีสองศูนย์เจ็ด อย่าลืมตัดนะ อาจจะเป็นสองศูนย์สองเจ็ดหรือว่าศูนย์เจ็ดก็ได้นะคะและแนวทางสองตัวก็คือสามห้าแค่หางเดียวนะคะก็จะแยกเป็นแนวทางบนแนวทางล่างแต่ว่าสามารถเข้าสลับกันได้นะคะสำหรับเจ้านี้ และอย่าลืมตัดสองตัวด้วยชอบของแบบนี้นะคะเจ้านี้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดสุนทรอัคนิถินสำหรับที่แล้วนะคะก็เข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นบนหนึ่งตัวเดียวนะหนึ่งอยู่ที่หลักร้อยบนใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้แอดสุนทรให้แนวทางบนเด่นตัวเดียวคือแปด แนวทางสามตัวก็จะมีแปดสามหนึ่งแล้วก็แปดสามเจ็ดอย่าลืมตัดนะ นะคะแล้วก็ทางล่างนะคะก็จะมีหกสองสองหกนั่นเอง สำหรับเจ้านี้ถ้าแอดได้มาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะแอดก็จะลงให้อีกนะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะแนวทางของ แอดนางฟ้าน้อยจังร้อยนะคะซึ่งแอดได้มาเป็นในทางล่างก็บอกว่างวดนี้นะคะให้เด่นล่างศูนย์กับเก้าฟันอยู่ที่เก้านะให้ส่วนล่างมาก็จะมีห้าเก้า สองเก้าแล้วก็แปดเก้าเน้นๆ จัดเต็มอยู่ที่ศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะให้กันอยู่ที่หกศูนย์ด้วยสำหรับแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยจังร้อยซึ่งเป็นแนวทางล่างนะคะ อ่าแคปไปนะคะใครที่ชอบแนวทางของเจ้านี้ เรามาต่อที่แนวทางของเลขพิเศษนะคะสำหรับเจ้านิวเคลียร์นั้นก็ไม่เข้านะ สำหรับงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมแนวทางนะคะอ่าสามตัวสองตัวบนนะคะก็จะมีสองหกเก้า หกเก้าเจ็ด เก้าสองเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนั่นเองนะคะส่วนในทางล่างก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สองแล้วก็สี่เจ็ด งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเลขพิเศษก็ลุ้นกันนะคะแต่ก็นำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับบนอาจารย์ประโชติต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นหลุดนะคะดับบนหกใช่ไหม ไม่ผ่านเนาะเพราะว่าหกไปอยู่ที่หลักหน่วยบนสำหรับในงวดนี้อาจารย์ประโชติก็ให้มาแนวทางดับบนหนึ่งนะคะ ดับบนหนึ่งนะคะเห็นไหม อ่างวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะ แก้มือได้ไหมจะผ่านหรือเปล่านะคะสำหรับเลขดับอาจารย์ประโชตินะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอด ตลอดมานะคะถ้าท่านดูแล้วชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มีวงเล็บด้วยนะคะจะได้ แจ้งเตือนไปยังท่านนะคะจะได้รู้แนวทางได้เร็วนะ แล้วก็ถ้าแอดได้นำเสนอผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าชอบแนวทางไหนอยากให้หาแนวทางไหนให้นะคะแล้วก็สามารถติชมกันได้เลยนะคะแอดก็พร้อมที่จะ แก้ไขให้นะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ